นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆแบบนี้กันต่อนะครับมาพูดถึงควันหลงเกมเมื่อวานหน่อยนะที่ทีมชาติไทย U23 ครับพ่ายให้กับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับที่บู๊กันไปเมื่อวานแต่เป็นทีมชาติไทยครับที่ตกรอบไปตามระเบียบนะครับ พอหลังเกมเนี่ยโค้ชโย่งครับก็ออกมาให้เหตุผลครับว่าทำไมทีมชาติไทยถึงแพ้นะครับเมื่อวานนี้นะครับโค้ชโย่งครับเสียดายครับที่ทีมชาติไทยเนี่ยไม่ฟูลทีมนะครับที่บู๊เกาหลีใต้เมื่อวานครับถึงตกรอบไปนะฮะ โค้ชโย่งครับยอมรับว่าขาดตัวหลักหลายรายนะครับทำให้สภาพช้างศึก U23 เนี่ยไม่พร้อมรบจนต้องพ่ายแพ้ให้กับเกาหลีใต้ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายครับเมื่อวานนี้นะครับ ทีมชาติไทยครับต้องหมุนนักเตะจากเกมล่าสุดครับหลายคนเลยทีเดียวโดยไม่มีทั้งสุพนัทเหมือนตาวันชาติชูสงฆ์นะครับนาคินวิเศษชาติและยานิกนุสบอมครับทีมมานั่งสำรองนะครับ จากรายชื่อชุด U23 เนี่ยทีมงานระบุว่าเนื่องจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนในช่วงกลางวันแต่อากาศเย็นเวลากลางคืนนะรวมกับการผ่านเกมการแข่งขันเนี่ยต่อเนื่องมาติดๆกันและความล้าสะสมจากการเดินทางทำให้ผู้เล่นบางคนเนี่ยมีสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ในนัดนี้นะฮะทั้งมีอาการบาดเจ็บและรู้สึกตัวไม่สบายเนี่ยโดยหลังจากทีมแพทย์ได้ประเมินสภาพร่างกายอย่างละเอียดก่อนเกมเนี่ยและหารือร่วมกับทีมงานโค้ชแล้วเนี่ยเพื่อป้องกันการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วยเพิ่มเติมจึงมีความจำเป็นต้องพักผู้เล่นบางรายเพื่อให้ทีมและสุขภาพตัวผู้เล่นเองเนี่ยปลอดภัยที่สุดนะครับ ด้านโค้ชโย่งครับผมกล่าวว่าก็คือให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าต้องยอมรับว่าเราเนี่ยขาดผู้เล่นตัวหลักเยอะด้วยอาการบาดเจ็บด้วยสภาพร่างกายและเล่นตามเกมที่เราต้องการไม่ได้ ส่วนตัวผมเนี่ยพอใจเราใช้ผู้เล่นที่เหลืออยู่ลงเล่นนะและทำได้ดีในระดับหนึ่งและเจอทีมระดับเอเชียอย่างเกาหลีใต้เนี่ยซึ่งมีความแข็งแกร่งนะครับ ผมว่าการเตรียมตัวแบบที่เรามีอยู่เนี่ยค่อนข้างพอใจถ้าเรามีนักเตะที่สมบูรณ์แบบเกมแรกและเกมที่2เนี่ยผมว่าเราน่าจะมีโอกาสเข้ารอบได้เลยนะครับ ผมว่าที่จริงเนี่ยทุกคนของเกาหลีใต้นะระบบและนักเตะที่ลงมาทำได้ดีถ้าจะเลือกใครสักคนเนี่ยมันก็คงจะยากครับสำหรับนักเตะของเขานะครับ ผมว่าการขาดสุพนัทเหมือนตามันมีผลรวมถึงธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรและเบนจามินเดวิสนะครับถ้าเขาสมบูรณ์เกมนี้ก็น่าจะออกมาสนุกนะครับอันนี้ก็คือคำพูดของโค้ชโย่งนะครับที่มีต่อเกมเมื่อวานนี้นะครับที่พาทีมชาติไทยชุด U23 เนี่ยฟุตบอลนะครับแพ้ให้กับเกาหลีใต้นะครับ U23 ไป1-0ทำให้ทีมชาติไทยตกรอบไปตามระเบียบนะเพราะว่าทีมชาติเวียดนามนะเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป2-0ครับและแต้มก็หนีฉีกทีมชาติไทยไป ก็ทำให้ทีมชาติไทยเราหล่นมาอยู่อันดับที่3นะครับในกลุ่มเราตกรอบไปตามระเบียบนะครับก็สู้ต่อไปครับยังมีโปรแกรมอื่นอีกเยอะนะสำหรับช้างศึกทีมชาติไทยเรานะครับก็อนาคตไกลอยู่นะครับชุดนี้ ขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงสายๆครับสวีดัสสวัสดีครับ